สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Mega Monster กันบ้างนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เราจะมาดันพลังนะครับ ทุกวิถีทางแล้วกันเพื่อให้ได้ หนึ่งล้านนะครับ โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้รับชมในส่วนของ playlist ได้นะครับ ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องของ Mega Monster นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำ quest รายวันกันก่อนแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นผู้ช่วยประจำวันนะ ก็ทำ quest ไปก่อนก็ใช้เวลาทำอยู่ราวๆ สองสาม นาทีเองนะครับ ไม่นานนะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นน้อยจริงๆนะ อย่างผมเนี่ยผมทำคลิปหลายเกมมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Berserker Megamon Monster Gym Championship Else Explorer เกมอื่นๆนะครับ สี่ห้า เกม สี่ห้า คลิปต่อวันนะฮะ ต้องตัดต่อตรงนี้นั่นนะครับ เวลาก็นอนก็น้อยนะฮะ นี่แหละผมก็จะเข้ามาเก็บของก่อนอันดับแรกทำ quest นู่นนี่นั่นไปนะครับ ก็ช่วยเราได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้ของเป็นกอบเป็นกำนะฮะ ผมก็เก็บของมาสักระยะหนึ่งนะ ก็เฮ้ย ของเราก็มีแต่พลังเราแค่ เก้าแสน กว่า ทำให้มันเป็น หนึ่งล้านสวยๆดีกว่านะ ก็มาอัปเกรดกันหน่อยนึง ก็จะพยายามเข้าไปอัพตามจุดที่จะอัพได้นะ เท่าที่ของที่ผมมีดีกว่านะครับ อืม อ่ะไปเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ทำ quest กันก่อนเลยนะ ที่เห็นอัพขั้นเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ แค่ทำ quest เฉยๆ สุดท้ายเนี่ยผมก็จะเอาเรคอซ่าไปย่อยเอาของกลับมาอยู่ดีนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมไม่เล่นเรคอซ่าแล้วไปอัพทำไมนะฮะ มันเป็นวิธีการผ่าน quest แบบรวดเร็วของผมเอง ผมก็แค่อัพตัวอะไรก็ได้ เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง ให้มันผ่าน quest เฉยๆ สุดท้ายผมก็ไปกดย่อยเอาของคืนมาเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะ มันเป็นวิธีเฉยๆนะครับ จัดไป quest ต่างๆก็รับกันไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ่ะ เต็มแล้วเนี่ย แป๊บเดียวปะเนี่ยผ่านไปแค่สองนาทีกว่านะที่ผมเล่นอยู่นะ quest จะเต็มแล้วเนี่ย ก็ทำ activity ให้ครบร้อยหนึ่ง อันนี้คือ basic basic เลยง่ายๆนะ อ่ะ อันนี้อัพเครื่องประดับไปก่อน อัพอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยย่อยของคืน <laughs> ไม่มีอะไรเลยนะ มันง่ายมากนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะมีพวก อ่า ลง arena เนาะ เหมือนลง arena ป่ะ ยังไม่ได้ลงเลย arena สามครั้งนะ arena นี่ก็กวาดล้างไปเลยนะครับ อันดับผมก็ประมาณร้อยกว่า มันรวมเซิร์ฟเล่นไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับ โหดเกินแต่ละตัว ล้านสี่ล้านห้ากันหมดแต่ละคน อ่ะ แค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ ต่อมาก็ จะมีพวกการกด achievement ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราก็กดไป ผมรับของกันนะ แล้วผมอัพพลังทีเดียวนะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ๋อใช่ ยังมีตรงนี้อีกนะครับ อ่ะ พลังกาย แล้วก็เหมือนจะมี ไอ้กิลด้วยนะ นี่ครับ มารับก่อน เดี๋ยวกิลเลเวลหกเนี่ย จะอัพหอคอยได้อีกนะ ซึ่งผมมีแต้มเป็นหมื่นๆเลย ก็พลังขึ้นมาเป็นอีกแสนๆอ่ะ เออ จริงๆมันมีของกักพลังไว้เยอะมากนะ ว่ารอเวลาเฉย ผมเล่นเนี่ยผมรอเวลานะครับ เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง เลเวลเก้าสิบสอง จริงๆ เลเวลเก้าสิบสองต้องพลังประมาณ อุ้ยล้านสามล้านสี่แล้ว ขั้นต่ำเดี๋ยวผมแค่ล้านเดียวก็ถือว่า เออ ได้แค่นี้ก็บุญโขแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลง dispatch ด้วยนะครับ ฟาร์มไอเทม อัปเกรด held item อุปกรณ์อีกรอบหนึ่งนะ อันนี้มันไม่อัตโนมัตินะครับ มันต้องเข้ามาเล่นเองนะครับ วันละสี่ quest กดไปเลยนะครับ ส่งๆไปเถอะอะไรก็ได้ แล้วอ๋อ มันจะมีเหรียญ Effort Coin ด้วยนะครับ ที่เอาไว้เหรียญเท้าแมวเนาะ อ่ะ กดไปเลยครับ อัตโนมัตินะครับ ตรงปุ่มสีแดงมี Activate อยู่ แล้วก็จะมีเรื่องยิม Challenge เนาะ เดี๋ยวผมลงยิม Challenge ด้วยดีกว่า ยิม Challenge นี่ก็เดี๋ยวจะเอา Essence ไปอัปเกรดให้อีกทีนึง เดี๋ยวพาไปอัปเกรดอีกทีนะ Essence นี่อัปเกรดได้ดีเหมือนกันนะ เสียดายนะช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมยิม Challenge ที่ได้ของที่เป็น part part ยิม Challenge นะ ไม่นั้นได้ของเป็นกอบเป็นกำอีก อ่า สู้กันไปนะครับ ถ้าสู้ไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวต้องไปอัพ โอ้ ไม่ผ่านเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไปอัพ มันสามารถที่จะไปอัพ stat ได้อีกนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเราได้อัพไป แล้วลองกลับไปสู้ใหม่นะครับ มันก็จะผ่านแหละนะครับ ไม่ใช่ปัญหาของเรานะ ก็เล่นไปนะครับ จนกว่าสิทธิ์ในแต่ละวันมันจะหมดนะครับ แล้วก็เอาของเก็บไว้ เดี๋ยวไปพาไปอัปเกรดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลงไปตามปกตินะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องเปลี่ยนยิมเปลี่ยนอะไรไปนะครับ อย่าไปฝืนมัน ถ้าเกิดอัปเกรดแล้วไม่ผ่านแล้วว่าพลังเราน้อยจนเกินไปนะครับ หรืออาจจะเป็นแพ้ทงแพ้ธาตุแพ้ทางอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตรงนี้ อ่า ผ่านไหม ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เนาะ โอเค ไปลุยกันต่อนะครับ อัปเกรดพลังกัน อ่ะก็แลกในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนไปด้วยแล้วกันนะ หรือว่ามันจะหมดละนะครับ หลักๆก็ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะ เดี๋ยวผมขอแลก skin ก่อนแล้วกันนะฮะ skin นี้ครับแลกก่อน สิบห้า แล้วก็มี skin โปเกมอนสองตัว เอ่อ แลกแกงก้าก่อนแล้วกัน เท่ๆดี นี่อย่างเจ๋งอ่ะ แค่พัน พันเพชรเนาะ โอเค activate เรียบร้อย ส่วนอีกอันนึงเดี๋ยวต้องรออีกสองหมวกเนาะ ก็มี skin อยู่ ต้องเปิดใช้งานก่อนนะ อันนี้ก็ต้องเปิดใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็มี skin ในล่าสุดนะ เดี๋ยวเราเราใช้ skin นี้เลยกัน นี่ไง skin ใหม่ของเรา ใช้ด้วย เออ พอดี skin นี้ไปแล้วกันนะ ถ้า unlock ตรงนี้ก็อีกห้าร้อยเนาะ ห้าร้อยเพชร โอเค คำอธิบายตามรูป ผมปลดหมดแล้วนะ skin ที่มันพอจะปลดได้นะครับ ก็เอาเท่าที่เราทำได้เนาะ พูดถึงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาย่อยของก่อนนะครับ แล้วผมจะลองอัพพลังดู ก็จะย่อยแล้วให้ได้พลังเท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอดูโปเกมอนที่เราใช้แบบปกติของเราก่อนนะ นี่ครับประมาณเก้าหมื่นเก้าแสนหกนะ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นหนึ่งล้านนะฮะ โดยการใช้ของนี่แหละจากกระเป๋าเนาะ ก็เริ่มจากการอัพตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ได้เล็กๆน้อยๆแหละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีพวกใส่โทเทมด้วยเนาะ เดี๋ยวต้องหาโทเทมใส่ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็ใส่ได้เนาะ อันที่มันแวบๆอะครับ ก็ลองลองใส่ไปก่อน ก็ได้พลังมาระดับหนึ่งนะ แล้วก็อัพ robot ด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆ ตรงนี้มันช่วยเพิ่มพลังได้นะ ก็เป็นหลายส่วนอยู่นะ จริงจุดอัพมันมีหลายอย่างนะครับ ผมก็ไล่เก็บของมาเรื่อยๆครับ เกมนี้เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ไม่ได้แบบเล่นทุกวันนะ เพราะหลักๆผมซัดโปเกสก้าซะเป็นหลักแล้ว เนี่ยพอมันทำอัปเกรดเลเวลเท่ากันหมดนะครับ มันก็จะเลื่อนขั้นได้อีกหนึ่งระดับนะ อ่ะเราก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะฮะ เห็นไหม เนี่ยได้ภาพพลังโคตรเยอะนะ ลองดูนะโคตรสำคัญเลยนะครับ ผมบอกก่อนเลย อ่ะไป อัพปีกมันก่อนนะ แล้วค่อยอัพตัวกลาง นี่ปะ พอมันเลเวลเท่ากันหมดทุกอันนะมันก็จะอัพตัวกลางได้ อย่างเงี้ย อัพได้ นี่จะปลดล็อกนะฮะ อัพไป ของข้างหลังมันก็หายากนะครับ ของ rare อ่ะ ประมาณนี้นะ ตรงนี้ ก็ระเบิดกระเป๋า กระเป๋ายังไม่ได้ระเบิดเลยนะ เดี๋ยวระเบิดคลังกันหน่อยนึงเนาะ อ่ะ มาระเบิดกระเป๋ากันหน่อยนึง กระเป๋า กระเป๋าไหนวะ เนี่ยได้ของได้อะไรมา ก็เดี๋ยวย่อยโปเกมอนก่อนเนาะ อ่ะ ก็ย่อย Shiny Mega บันกิระแล้วกันนะฮะ อ่ะ เคลียร์กระเป๋าก่อน พวกโปเกมอนเศษ โปเกมอน S นี่ไว้ก่อนเลยนะ อ่ะ ระเบิดกระเป๋าก่อน อันนี้ rune เลือกได้ ผมค่อยเลือกนะครับ อันไหนที่แม่ง random ก็ต้อง random ไปก่อน อ่ะ ผมใช้ Amulet Exchange นะครับ อันนี้ฉาย Exchange สองร้อย อันนี้แบบเลือกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเลือกได้ เลือกได้ Chip Chest นี่เลือกได้ อ่ะ อันนี้ก็เลือกได้ครับ ผมนั้นแรกเลย Fire Dance เลือกไปเลยครับ ของของเยอะมากนะฮะ ผมต้องเคลียร์กระเป๋าก่อน แต่เราก็เก็บของมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ของกิวอีก โห เยอะมากอะฟักทองอีกนะ ลายไอเทมอีก โห หลายอย่าง อินดิโก้อีกนะฮะ อ่ะ ไล่ย่อยของไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ลองอัพค่าพลังดูเรื่องกันที่ เรื่องกันที่มิตรภาพก่อนแล้วกันนะ อัพด่วนนี่อัพด่วนสามร้อยกว่า ใช้ลูกอัพด่วนครับ สามร้อยกว่านกวายผมก็มีเล่นพวก meta เก่า meta ใหม่ผสมกันไปแหละฮะ ลูนาร่า หมดแล้วหรอมีแค่นี้เองเหรอ โอ้หัวใจน้อยนิดมากอ่ะอัพจุดอื่นๆกันต่อนะตรงนี้ ก็จะมีเลเวลอะเลเวลอัพแล้วนี่ไม่ได้อัพเลย เก้าสิบสองอันนี้ก็ต้องขึ้นเก้าสิบสองเหมือนกัน โอเคอันนี้ก็ต้องเก้าสิบสองเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเก้าสิบสองเหมือนกันครับพอหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่ก็ต้องเก้าสิบสองเหมือนกันนะครับหลักๆแล้วก็มีการอัพทักษะ skill ทุกตัวนะ อ่ะตอนนี้ก็เก้าเจ็ดเจ็ดแล้วนะครับก็ขึ้นมา ก็หลายอยู่นะครับอ่ะอัพต่อเนื่องนะครับ พวกประดับตรงนี้เหรออ๋อพวก star up นะ งั้นเดี๋ยวผมอัพเลเวลก่อนแล้วกันนะตรงนี้ที่การ์ด อัพไปก่อน ดีมากครับ อ๋อต้องเลเวลเก้าสิบสามก่อนเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าอ๋อเรียงตามลำดับเนาะตรงนี้ star up อัพได้ไหมอัพได้อยู่เนาะ star up โอเค ศักยภาพดาวครับพอเราอัพครบห้าเนาะ อ๋อต้องมีตัวนี้อีกหนึ่งอันเนาะ โอเคไม่เป็นไร แกะสลักได้ด้วยนะ อ่ะแกะสลักขั้นไป อืม ปลดไม้เรื่อยครับ อ่ะก็ใกล้กดไปเรื่อยนะตรงนี้นะ อ่ะมาชาโดด้วย เปิดหมดนะครับ ไล่กดไป เดี๋ยวผมมาแกะสลักที่หลังแล้วกันผมอัพ ability หลักๆก่อนนะ อันนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะไปฟาร์มได้นะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบว่า กวาดล้างอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ เป้าหมายไว้ โอเค ถัดไปครับ อัปเกรดได้เลยนะครับตรงนี้ ได้อัพไป แล้วก็ทยอยทำไปทุกตัวครับ ทำไปเรื่อยๆนะตรงนี้นะ บางอันก็จะมี awake ได้ด้วยนะ ผมก็จะ awake ไป แกะสลักอย่างผมไว้ให้ทำที่หลังนะ เนี่ยไล่ทำไปทีละตัวทีละตัวนะ ตัวไหนอัพได้อัพเลยนะครับ ไม่ต้องรอ เนี่ยตรงไหนอัพได้อัพเลยครับ ไม่ต้องรอนะ ตรงนี้ แกะสลักนี้ไว้สุดท้ายนะ ผมค่อยกลับมาแกะสลักแล้วกันนะ ตรงนี้ ตอนนี้พลังอยู่ที่เก้าสิบแปดแล้วนะครับ แป๊บเดียว จริงเชื่อผมไว อ่ะ ต่อไปถึงแล้วเนี่ย ค่อยๆอัพไปนะครับ อ่ะ อัพค่า effort ด้วยนะ อ่ะ เอาให้เต็มแล้วป่ะ ทีเดียวจบๆไป เอาดิ เอาให้จบๆไปเลย โอเค แม็กกิ้งครับ เนี่ยก็ไล่ทำเงี้ยไปทุกตัวนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทยอยทำตัวอื่นด้วย เพราะนี้มันเลเวลระดับแปดแล้วนะ มาชโดก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ มีไหนที่พอทำได้บ้าง เจ็ด หก นี่ไง โอ้นี้ระดับเก้าแล้วนะครับ ทำไปไกลแล้วนะ อย่างเงี้ยระดับแปด ระดับแปด เก้า เก้า โอเค นี่ก็ทำได้อยู่นะ ไล่ลากไปเลย เนี่ยลากไปเลย เนี่ยลากได้เลยครับ ลากยาวๆ โอเค ลากยาวไป เรียบร้อย เลื่อนขั้น เนี่ยไล่ทำไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีพวกศักยภาพ potential ด้วยนะครับ ที่เราจะต้องอัพ สี่ ห้า ค่อยๆกดอัพไปนะ โอเค ค่อยๆสู้ไปเรื่อยๆนะครับ อัพเกรดไปเรื่อยๆ เนี่ยมีไหนที่มันยังไม่สมเหตุสมผล เราก็กดอัพเกรดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเงี้ยครับ กดไปเลย ไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใน อาร์ ก็ไล่กดไป อ่ะ ก็เป็นหน้าที่เราต้องอัพ potential ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อย บางจุดก็เต็มแล้วนะ เขาเรียกว่าเต็มแม็กนะครับ ไล่ไป บุได้เยอะเหมือนกันนะ ไล่อัปเกรดไปเรื่อย ยอด อ่ะ ไล่อัพไป potential ยังไงก็ขึ้นเยอะครับ ไม่ต้องสืบ อ่ะ หมดเกลี้ยงนะ ไม่เหลือให้อัพแล้วนะ ตรงนี้ ก็เดี๋ยวอัปเกรดในส่วนของ เอา essence มาอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวอัพแค่สี่สิบกันแล้วกันนะ เพราะมันต้องอัพหลายอันมากนะครับ อ้าว ผมดึงออกมานะท่าน ก็ไล่เพิ่มเลเวลไปเรื่อยนะครับ เอากดผิด อินเลยแล้วก็ add n เสริมสร้างไป essence จะหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือละ อ่ะ หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ตามสภาพนะ ถือว่าอัพได้เยอะแล้วนะครับ ในส่วนของประดับเองก็มีเรื่องการแกะสลักเท่านั้นเอง ที่ต้องต้องทำเพิ่มเท่านั้นนะครับ ตอนนี้พลังอ่ะ โอ้โห ขายห้าพัน ยังไงก็ถึงครับ สบายๆ ไม่ยากครับ หนึ่งล้านอยู่ตรงหน้าเองนะครับผมตรงนี้ แล้วเราก็ไล่แกะสลักไปแล้วกัน เรื่อยๆ เนี่ย อีกได้ไปอีกขั้นหนึ่งนะ ถึงขั้นห้าก็อัปเกรดไป อัพไป อัปเกรดไป เนี่ยไล่ทำเงี้ยไปทุกตัว เราก็มีของเยอะด้วยประเด็น เรียบร้อย ตัวอื่นด้วยนะครับ นะอัปเกรดไม่ได้แล้วครับ ตัน นะฮะ ที่เหลือก็เป็นพวก health item นะครับ อันนี้ผมอัพที่หลังเลย เพราะมันเหลือไกลอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ เนาะ หลักๆก็น่าจะอัพประมาณนี้นะครับ น่าจะถึงพอดีนะ โอ้โห ไข่แค่ สี่พัน กว่า โอเคนั้นไม่ยาก เดี๋ยวผมพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ อ่ะ ก็อัพตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ นี่ ก็ได้พลังมาอีกระดับหนึ่งนะครับ อ๋อ เลเวล เก้าสิบสาม เหรอ เอาให้ดี อ่ะ เลเวล เก้าสิบสาม เราต้องอัพเลเวลต่อใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะ เอช พี หมดนะ ก็สามารถอัพระดับได้แค่สี่การ์ดเท่านั้น อ่ะ ใกล้ละ นิดเดียว เป็นโครงสร้างเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ปูพื้นไว้ก่อนนะครับ นี่ไงพลังหนึ่งล้านแล้วครับ โอ้โห ในที่สุดก็หนึ่งล้านแล้วนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ หนึ่งล้านเลยนะฮะตรงนี้ จริงๆแล้วมันก็จะมีอีก อ่า จุดอื่นๆนะครับ ที่ยังไม่ได้อัพอีกนะ นี่ครับ นี่คือโปเกมอนของเรานะครับ ทั้งหมด หก ตัวที่เก่งที่สุดตอนนี้นะครับ ก็มีค่าพลังอยู่ที่หนึ่งล้านแล้วนะฮะ เฮ้ย ในที่สุดก็ได้ หนึ่งล้านสักที อ่ะ ปลด quest ตรงนี้ด้วยนะครับ อืม ปลด quest ด้วยผมไม่ค่อยได้เข้ามาปลดเลยอะ พอได้ทีก็ได้ achievement อย่างเยอะ ก็เลย ชิวๆ โห ได้เยอะเลยครับ เพชรที่เสียไปนี่ ก็น่าจะได้กลับคืนมา <laughs> นิดหน่อยครับ แต่สิบยี่สิบอะ ไม่ได้เยอะหรอก กดไป ไม่มีกดอเหรอ อ่ะ จะหมดแล้วครับ เหลือแค่เดียว คือ quest ที่ต้องทำเยอะมากอะ ดูดิยังไม่หมดเลยครับโผล่มาเรื่อยๆนะครับ ดูดิ โอ้โห เขาเรียกว่ารับของไม่สิ้นสุด <laughs> ยอดเลยครับอ่ะเรียบร้อยดีตรงนี้ นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกัน อ่ะสว่างอย่างรวดเร็ว โอเคอย่างเงี้ยโอเคนะ อันนี้ยี่สิบนะขอดูก่อนผมก็พยายามจะอัพไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้สักยี่สิบ แบ่งๆกันก่อน อันนี้น้อยสุดเลย อ่ะค่อยๆอัพไป จริงมันก็ตามท่านะพูดถึงอะ อัพไป อืมก็ขึ้นอยู่นะพลังอ่ะก็ไล่อัพเรื่อยๆแล้วกันตรงนั้นนะครับ อ่ะตรงนี้ก็อัพเรียบร้อยนะครับของหมดเกลี้ยงเลยนะ ก็ไล่ดูไปเรื่อยครับเราพอที่จะ ฝึกอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ อย่าลืมกดตรงกองทรายด้วยนะมันได้ของนะครับ นี่เดี๋ยวเป็นของฮาโลวีนหมดเลยนะกดได้กี่ทีวะเนี่ย นี่ผมกดมาหลายรอบแล้วนะ ผมก็เพิ่งสังเกตนี่แหละปกติจะกดที่โปเกมอนอื่นละ เฮ้ยมันก็ได้เยอะเหมือนกันนี่หว่าเดี๋ยวก่อนนะ ผมก็เข้าไปแลกใน Exchange ได้ดิถูกปะ เนี่ยมันแลกได้แล้วนี่ผมจะได้ skin เพิ่มอีกหนึ่งอัน ใช้อยู่ สองพัน กว่าใช่ไหม จัดไป ชิวๆนี่อลาดินอลาดินนะ เจ๋งปลดล็อกเรียบร้อยนะ Legendary อีกสิบหกใช่ไหมผมเอาไป Legendary ดีกว่าเกาะผมไม่เอาแล้วกันนะ Legendary ถึงกรอบก็ได้แล้ววะไม่เห็นได้เลย นะผมขอ Legendary แล้วกันนะสิบหกอัน ได้ไปเลย อ๋อ limit มันแค่สิบนะครับมันมี limit ของมันอยู่ได้ได้แค่นั้น มากกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะ <laughs> อ่ะก็อย่ารอต่อไปนะครับตรงนี้ แล้วก็มีพวกหนังสือเดินทางนะครับ สูงสุดแล้วเหรอเอาจริงๆสูงสุดแล้วใช่ไหมเนี่ย อัพไป ไม่มีอัพมากกว่านี้เหรอ นี่ไงอัพได้อยู่นี่ เต็มแล้ว โอเคเต็มแล้วเต็มหมดแล้วใช่ไหม อัปเกรดเลยเป็นหนังสืออันถัดไป เราก็อัพของเราต่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม อัพไปต่อ สุดยอดอัพไปเลย ไหนก็ไหนเราอัพไปเลย จะได้เปิดหมดน่าจะหมดหนังสือแล้วใช่ไหม อ้าวหมดแล้วนี่อ๋อเหลือแถวนึงครับแถวนึงอัพไปเลยครับ เอาเลยอัพขั้นไปเลย ปลดล็อกเอาหมดยังอ่ะ อ้าวมันมีเงื่อนไขอีกเหรอ อ่ะก็คร่าวๆก่อนแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ก็ได้มาจนถึงหนึ่งล้านนะ ก็อัพตามของที่ที่ผมมีแล้วกันนะฮะ ที่ผมมีอยู่ในใน ไอ ดี แล้วกันก็เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวไล่เก็บของแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตพลังกันต่อนะครับ ก็ถือว่าอ่ะวันนี้ก็ทำตามแผนที่เราวางกันไว้นะครับ ก็ได้พลังหนึ่งล้านพอดีนะครับ ล้านกว่าด้วย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะ ก็ถึงหนึ่งล้านสักที เพราะเกมนี้เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับผม อ่ะโอเค ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ